สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ กลับมาพบกับช่องอาจารย์หน่อยนะคะ Nitcha Horo Channel ช่องแม่หมอสาย dark นะคะ ช่องนี้ไม่เหมือนใครนะคะ ดูดวงตามไพ่หน้าไพ่นะคะ ไม่มีการ โลกสวยแน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยหากใครติดตามก็จะทราบแนวทางการอ่านไพ่ของอาจารย์หน่อยนะคะ วันนี้เรามา random กันเลยค่ะ กับหัวข้อที่ว่าเขาคิดถึงคุณบ้างไหม เขาคิดถึงคุณบ้างไหมนะคะ เพราะฉะนั้นทุกคนคงกำลังอยากจะรู้ว่าใครคนนั้นของคุณกำลังคิดถึงคุณหรือเปล่า หากคุณเลื่อนผ่านมาเจอนะคะ เรื่องนี้ไม่ได้เรื่องบังเอิญนะคะจักรวาลส่งมาให้เรามาเจอกันนะคะ ถ้าคุณเชื่อว่าเป็น คลิปของคุณเป็นดวงของคุณก็ให้น้อมรับคำทำนายนะคะ ถ้าไพ่ออกมาดี แต่ถ้าไพ่ออกมาไม่ดีก็ขอให้มีคำแนะนำจากไพ่จากครูบาอาจารย์ มาทำให้ทุกคนได้มีทางออกกันนะคะงั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะ เขาคิดถึงคุณบ้างไหมกรุณาคิดถึงใครคนนั้นของคุณนะคะ ให้ครูบาอาจารย์ได้นำสื่อความรู้สึกของเขาออกมาให้คุณได้รับทราบให้ตรงที่สุดนะคะ ใครคนนั้นคิดถึงคุณบ้างไหม ตอนนี้นะคะเขารู้สึกว่าเขาโดดเดี่ยวนะคะ ไม่มีความสุขเลยนะคะ แล้วก็เหมือนกับ ต้องขาดแคลนในเรื่องของความรัก เขาเหมือนกับต้องไม่มีคนที่คอยให้คำปรึกษานะคะเผชิญชีวิตอย่างโดดเดี่ยว แล้วก็ในรวมทั้งในเรื่องของร่างกายสุขภาพเขาด้วยนะคะ เขามีความรู้สึกว่าคุณเองเนี่ยน่าจะยังไม่ได้จริงจังกับเขา เขามีความรู้สึกว่าคุณเองยังอยากจะรักเผื่อเลือก หรืออยากจะคิดมองใครหาใครเป็นตัวช่วยเพิ่มเติมหรือเปล่า คุณคงไม่ได้คิดจริงจังกับเขานะคะ แล้วจริงๆแล้วเนี่ยเขาคิดถึงคุณมาโดยตลอด ในเรื่องของความสัมพันธ์ที่แบบ 18 บวกนะคะ ความรู้สึกที่เคยมีต่อกัน เวลาที่เคยอยู่ด้วยกัน สายตาที่เคยมองกัน ทุกอย่างที่เราเคยได้เจอกัน มีประสบการณ์ร่วมกัน เขาคิดถึงกันนะคะ ตอนนี้เขารู้สึกเหงาโดดเดี่ยวมาก เขานึกถึงเวลาที่เรามีความสุขด้วยกัน แล้วเขาจะทำยังไงต่อคะ นะคะเขาจะพยายามติดต่อมานะคะ เขาคิดถึงคุณมากนะคะ ไพ่ออกมาสวยมากนะคะ วันนี้นะคะ พลังงานไพ่ดีมากนะคะ คุณสองคนนะคะคือร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมานะคะ เคยทานข้าวด้วยกัน ทานน้ำด้วยกัน มีความสุขแบ่งปันซึ่งกันและกันนะคะ คุณเป็นการให้ support สนับสนุนกันในเรื่องของการทำงานการเรียนนะคะ ให้กำลังใจซึ่งกันและกันอยู่มาโดยตลอด คอยคุย คอยแชท คอยไลน์ส่งข้อความให้กำลังใจกันอย่างสม่ำเสมอนะคะ เขาคิดถึงวันเวลาดีๆที่ทำร่วมกัน ได้ไปเที่ยวร่วมกันนะคะ ได้มีกิจกรรมร่วมกัน ได้ออกไปตามทำกิจกรรมต่างๆ แล้วก็ได้มีความสุขแบบ สนิทสนมกันมากนะคะ เขาคิดถึงกันมากจริงๆนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ขอให้ทุกท่านน้อมรับคำทำนายไปนะคะ เพราะว่ามันเป็นสิ่งดีๆที่ดีต่อใจของคุณจริงๆค่ะ เขารักคุณแล้วก็อยากจะมีคุณอยู่ในชีวิตเขาค่ะ